อาหารเป็นปัจจัยสี่พื้นฐานของมนุษย์ และด้วยก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่คู่กับคนไทยมาหลายยุคหลายสมัย ยังเป็นที่นิยมอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากทานง่าย รสชาติอร่อย แต่มีส่วนประกอบที่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากส่วนประกอบหลักจะเป็นเครื่องเทศที่หายากหลายชนิด ทำยากหาร้านอร่อยยาก แต่ทางแบรนด์ได้พัฒนาสิ่งที่ทำยากให้ทำได้ง่าย ประหยัดเวลาสะดวกต่อผู้ประกอบการ ทำให้เมื่อนำไปขายสามารถทำได้ง่ายๆ แม้ไม่มีพื้นฐานด้านการขายก๋วยเตี๋ยวเรือมาก่อน พร้อมกันนี้บริษัทไม่หยุดนิ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตัววัตถุดิบผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวอื่นๆ ที่จะวางตลาดในอนาคต รูปแบบการลงทุนทุกๆ รูปแบบจะได้รับสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือสมุนไพร สูตรน้ำสมุนไพร สูตรพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน สูตรขนมถ้วยใบเตย แฟรนไชส์มีการดูแลหลังการขายตลอด กรณีสาขาติดปัญหา หรือมีข้อสงสัยพร้อมลงหน้างานเพื่อแก้ไขปัญหาให้ทันที สนใจแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดิน กินเส้นเจ้าแรกในประเทศ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หก ห้า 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 และ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ไลน์ ไอ ดี แอท กินเส้น สองสี่แปดเก้า เฟซบุ๊ก แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดินกินเส้นเจ้าแรกในประเทศ